เราถูกอำไง
อำเหรอ บริษัทต้องมาถ่ายโฆษณาหนังของเราแน่ อยู่ไหนเนี่ย ขออีก take สิ เดี๋ยวเล่นหลายๆ take ก็ได้
นี่ไม่ใช่การแสดง เราเป็นนางฟ้า ข้าเป็นนางฟ้ารองเท้า แครี่เป็นนางฟ้ากระเป๋า และเคนก็อยู่ในอันตราย
อันตรายยังไงอะ
มนุษย์น่ะไปกลอสแองเจลิสได้ แต่เจ้าหญิงกราเซล่าจะแต่งงานกับเคน และมนุษย์ที่ไปกลอสแองเจลิสและแต่งงานกับนางฟ้า เขาก็ต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดกาลนะ
กฎนางฟ้า
ถ้าเธอเป็นนางฟ้า และเคนอยู่ในอันตรายจริง เราจะช่วยเขายังไงเหรอ
เราเหรอ
ใช่เรา เคนก็เพื่อนฉันนะ ยังไงล่ะ
เราจะไปซื้อของกัน
เอาล่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยนะ ชิดๆกันแล้วพูดว่านางฟ้า
นางฟ้า
จำมาก
นี่ปล่อยผมสักทีได้ไหม
ได้เลยจ้าที่รัก นุ่มนวลกับคู่มั่นของข้าหน่อยสิ
อะไรนะ เฮ้ย ฟังนะผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครหรือเป็นอะไรแต่คุณเข้าใจผิดผมไม่แต่งงานกับใครผม
เซน
หา
เจ้า
ไงเซน
เจ้าขี้ขโมย จะขโมยเจ้าหญิงกราเซียล่าของข้าเหรอ
เปล่า
ใช่แล้ว ข้าจะแต่งงานกับ เออเจ้าชื่ออะไรนะ
เคน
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 เขาคือยอดรักของข้า เราจะแต่งงานกันตอนพระอาทิตย์ตก
อะไรนะ
แล้ว เจ้าเป็นชายชาตรีพอจะแต่งงานกับกราเซียล่าเหรอ
เปล่า <coughs> เดี๋ยวคือว่า <coughs> ผมก็เป็นลูกชายนะ <laughs> ไม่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 ผมไม่อยากแต่งกับเธอผมรักคนอื่นอยู่
เควิน เจ้าพูดแบบนี้ยังไงกัน วันแต่งงานของเราแท้ๆ
เอ่อนี่อย่าร้องไห้สิ ผมชื่อเคนและนี่ <laughs> ผมไม่รู้จักคุณนะ
เจ้ากล้าดูหมิ่นดอกไม้งามของกรอสแองเจลิสเหรอ
เปล่าผมไม่ได้ดูหมิ่นนะผมไม่เคยทำอย่างนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรเหรอใครช่วยหยิกผมหน่อยสิเพราะผมคิดว่ากำลังฝันอยู่และโอ๊ย
ข้าขอท้าประลองเจ้า พิสูจน์